สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้เรื่องเล่ารอบโลกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่องฆาตกร Twitter ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องราว ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ย้อนรอยอดีตคดีฆาตกร Twitter ที่สังหารเหยื่อ เก้า ราย ภายในระยะเวลา สอง เดือน ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter TikTok มีกฎเกณฑ์และข้อบังคับเกี่ยวกับคอนเทนต์ฆาตกรรม ซึ่งเป็นกฎที่ใช้อย่างเข้มงวด หากใครฝ่าฝืนกฎนั้น อาจจะถูกแบนบัญชีผู้ใช้ออกไป และจุดเริ่มต้นของการใช้กฎข้อบังคับนี้มาจากไหน ชายคนนี้มีชื่อว่า ทากาฮิโร่ ชิไรอิชิ เขาพักอยู่ในเมืองซามะ เขามีอายุแค่เพียง สามสิบ ปี โดยที่เขาใช้ Twitter เป็นช่องทางในการหาเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย นายชิไรอิชิจะโน้มน้าวเหยื่อให้ไปที่ห้องพักของเขา โดยระบุว่าเขาสามารถช่วยให้คนเหล่านี้จบชีวิตลงได้ และบางกรณีเขายังอ้างว่าจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหยื่อด้วย คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนี้ถูกเปิดเผยขึ้นในวันฮาโลวีน คือในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่ตำรวจพยายามตามหาตัวผู้หญิงวัย ยี่สิบสาม ปี ที่มีคนแจ้งความว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และในปีเดียวกัน เขาถูกตำรวจจับกุมได้ สื่อญี่ปุ่นรายงานว่านายชิไรอิชิวัย สามสิบ ปี สารภาพกับตำรวจว่าเขาพยายามอำพรางศพเหยื่อด้วยการชำแหละศพออกเป็นชิ้นๆ และนำไปใส่ในกระบะทรายแมวเพื่อกลบกลิ่นและชิ้นส่วนของศพ ซึ่งตำรวจเตรียมตั้งข้อหาฆาตกรรมหลายกระทงต่อเขา และกำลังพยายามระบุตัวผู้เสียชีวิตทั้งหมด ตำรวจได้เข้าตรวจค้นห้องพักของนายชิไรอิชิ และพบศีรษะมนุษย์เก้าหัว ชิ้นส่วนแขน ขา และกระดูกมนุษย์อยู่ในกล่องเก็บความเย็น และกล่องเก็บของจำนวนหลายกล่อง นายชิไรอิชิได้บีบรัดคอและหั่นแยกร่างของเหยื่อ ซึ่งเป็นผู้หญิง แปด คน และผู้ชายอีกหนึ่งคน อายุ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ปี ตำรวจเชื่อว่านายชิไรอิชิได้ชักชวนเหยื่อไปที่ห้องพัก แล้วลงมือสังหารเหยื่อตั้งแต่วันแรกที่พบหน้ากัน ในระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบภายในห้องพักอยู่นั้น ด้านนอกเองก็มีกองทัพของสื่อมวลชนพากันมาที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของนายชิไรอิชิ หลังจากที่ทราบข่าวว่าตำรวจพบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากถูกซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพักของเขา คดีของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้สังคมญี่ปุ่น และจุดประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องการฆ่าตัวตายทางออนไลน์ด้วย ในการพิจารณาคดีวันนั้น มีประชาชนเดินทางไปดูการตัดสินคดีมากกว่า สี่ร้อย คน อัยการขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิตนายชิราอิชิ ซึ่งได้ยอมรับสารภาพผิดต่อศาล ระบุว่าเขาลงมือฆ่าโดยที่เหยื่อไม่ได้ยินยอม โดยในการอ่านคำพิพากษาวันพิจารณาคดี ผู้พิพากษาระบุไว้ชัดเจนว่า ไม่มีเหยื่อคนใดยินยอมให้ฆ่า ศาลญี่ปุ่นได้ตัดสินประหารชีวิตฆาตกรทวิตเตอร์ฆ่าหันศพเหยื่อ เก้า รายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ สำนักข่าวญี่ปุ่นรายงานว่า พ่อของหนึ่งในเหยื่อวัย ยี่สิบห้า ปี ได้เข้ารับฟังการพิจารณาคดีความของชายคนนี้ และได้กล่าวต่อศาลในการพิจารณาคดีว่า เขาไม่มีวันยกโทษให้นายชิราอิชิแม้ว่าเขาจะตาย คดีของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่น โดยจุดประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องการฆ่าตัวตายทางออนไลน์ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ทางแอปพลิเคชันต่างๆ จึงมีกฎข้อห้ามเกี่ยวกับการฆาตกรรม หรือการฆ่าตัวตาย หากคุณยังละเมิดนโยบายนี้ต่อไป หรือหากบัญชีของคุณส่งเสริมหรือสนับสนุนการทำร้ายร่างกาย หรือการฆ่าตัวตายเป็นการเฉพาะ บัญชีของคุณจะถูกระงับการใช้งานอย่างถาวร และยังคงถูกใช้งานอยู่อย่างเข้มงวดจนถึงปัจจุบันนี้ ก็จบลงไปแล้วกับเรื่องฆาตกร Twitter ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ